ก็คือความสภาพจิตใจสภาพจิตใจเลยหนูดูแฮปปี้นะ,ฮะ <c oughs> แฮปปี้ค่ะแฮปปี้มากตอนนี้แฮปปี้กับชีวิตมากๆมนันได้อะไรไปเป็นเยียวยาตัวเองไม่ได้มีอะไรเยียวยาเลยหนูว่าเวลานั่นแหละแล้วก็การได้อยู่กับตัวเองการได้อยู่กับเพื่อนๆครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะ่ะมันทําให้เราแบบรู้เลยว่าแบบเออตอนนี้เราเรามีความสุขมากๆเลยค่ะ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าถามจริงๆก็ก็รู้สึกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะใช่อะไรทให้บเปางาคือตจริงไม่ได้ตั้งใจจะเปิดใจวันนั้นค่ะแต่เหมือนด้วยด้วยความที่คําถามมันมันสอบไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เหมือนไปอิงราสีว่าแบบปกติถ้าแบบเรามีความรักอะเรื่องงานเราอาจจะไม่ได้เด่นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนพิธีกรเขาก็ถามว่าแบบอ้าวแปลว่าโสดแล้วหรออะไรเงี้ยก็เลยก็เลยต้องพูดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแาจริงไม่ได้ตั้งใจที่จะประกาศตรงนั้นค่ะจริงๆก่อน จบตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนานเลยใช่ก็ประมาณก่อนหน้าที่ถ่ายก็มันแบบ3เดือนค่ะใช่จนมาถึงตอนนี้ก็ประมาณสามสี่ประมาณ4เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่ามันก็เลยจุดพีไปแล้วคิดว่าคิดว่าคือหนูคือหนูว่ามันมันมีความทรงจาดีๆแหละ ใช่มันไม่ได้มีแต่ความทรงจําที่ไม่ดีแล้วเราก็จากกันด้วยดีอะไรเงี้ยค่ะมันก็มันก็มีความเศร้าแต่ว่าคือณเวลานี้เราโฟกัสที่ปัจจุบันเราแบบมีความสุขดีมากๆค่ะถ้าย้อนไปว่าอะไรมันคือสัญญาว่าคู่เราก็ดูแบบดีมา,มาเรื่อยๆหวานมาเรื่อยๆอาจจะด้วยเ,เขาเรียวกว่าอะไรอะ stage of life อะคะ่ะเหมือนอาจจะด้วยเราอายุเท่านี้แล้วเขาอาจจะอยู่ในอีกช่วงหนึ่งของชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นแบบที่เป็นที่เป็นเหตุผลหลักๆมากกว่าเหมในชีวิต่ค่ะเหมือนช่วงช่วงชีวิตมันมันเขาเรียกว่าอะไร Go stage in life มันมันไม่เหมือนกันอะไรประมาณนี้ค่ะใช่ได้รอนุาตนะระหว่างทางมันมีการปรับจูนกัน คือตามจริงมันมัน,ม,นมันดีมาตลอดมันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบอันนี้ไม่โอเคเลยนะ<ม>อะไรเงี้ยคือคือมันเป็นความสัมพันธ์ทีด่ดีค่ะแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งที่เราเหมือนแบบเนี่ยจะก้าวก้าวไปที่อายุ25่สิบห้าอะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนที่เรามาคุยกันว่าเออหรือว่ามันอยู่ในช่วงอีกคนละช่วงของชีวิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะใช่ประมาณน้ค่ะซึ่งจริงก่อนหน้านั้นมันก็ยังโอเคมาอยู่ตลอดเพราะอย่งนี่ยคำถามแรกคือต้อง มีคนอื่นเข้ามาไหมหรือว่าโอ้ไม่มีค่ะคู่ที่สามนี่คือแบบไม่มีเลยคู่เราคือเรื่องนี้คือแบบไม่มีเลยค่ะใช่ไม่มีไม่มีเลยค่ะก็คือตกลงกันด้วยดีเป็นเพื่อนใช่ใช่เป็นพี่น้องค่ะคือหนูก็สามารถคุยกับเขาได้ปกติเขาก็สามารถทักหนูมาได้ปกติเลยค่ะไม่มีอะไรเลยยังได้เจอกันอีกโอ้ไม่ได้เจอค่ะไม่ได้เจอคือหนูทํางานเดียวมากพี่จริงๆแบบว่าตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้คือทํางานแบบเกือบทุกวันจริงๆค่ะ่มันก็ย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่พูดในการว่าถ้ารักลุงงานจะไม่ลุงแต่ตอนนี้คือ รักนิ่งรักนิ่งงานรุ่งเห็นไหมก็ถึงบอกว่าเชื่อไหมเราเชื่อตอนนี้เชื่อหรอเชื่อตอนนี้เชื่อก็ถึงบอกว่าตอนนี้เลยเลยรู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่าเราอยากโฟกัสการทํางานอะไรเงี้ยเราเรากำลังจะ25แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเรียนจบมาเราอยากแบบทํางานให้เต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะเราก็พบกับเขาแบบสองปีกว่าอะไรเงี้ยมันก็แบบถึงเวลาที่เออหรือว่าเรามากลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วให้เขาโฟกัสในเป้าหมายของเขาดีกว่าอย่างสำหรับเราในวัยีที่เราบอกมันมีจุดเปลี่ยนในการเติบโตยังไงจะลคือ ก็หนูคือหนูก็ไม่ได้แน่ใจเป็นรุปธรรมขนาดนั้นว่ามันคือจะเปลี่ยนอะไรแต่ว่าด้วยฟีลลิ่งบางอย่างของเราั้งหรือว่าความคิดเราอาจจะโตขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเลยเลยเออเลยออกมาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วรักครั้งนี้ให,น <laughs> ให้อะไรกับเราคะให้อะไรกับเราหรอคะแน่นอนว่าอย่างแรกเลยมันให้ความสุขึ้นหนูรู้สึกว่าการมีความรักอะ่ะมัน มันเป็นสิ่งที่ดีนะหนูไม่เคยรู้สึกเสียดายหรือเสียดายเวลาหรือว่าแบบเออรู้สึกว่าไม่น่าคบเลยคือคือไม่มีความรู้สึกนั้นเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วมันก็ให้ข้อคิดกับเราเสมออะไรอย่างี้ค่ะร้อยเปอร์เซ็นแล้วเนาะร้กกอยเปอร์กกเซ็นร้กกอยเปอร์เซ <ๆ S 3> ็นเป็นงไงบ้างกับการใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้มีพี่เขามัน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 ปรับตัวย,ยากไหมหรือมันแตกต่างไหมแรกๆอะปรับตัวยากไหมก็อาจจะมีบ้างอะไรอย่างนี้จากที่เราเคยคุยกับใครสักคนหนึ่งทุกวันตื่นมาก็ดมอร์นิ่งกันอะไรอย่างนี้แล้วตอนนี้มันก็ มันกน็รู้สึกแกล้งนะคะก็จะรู้สึกนิดนึงแต่ตอนนี้ที่เราแบบตื่นมาทํางานเลยตื่นมาทํางานเลยอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกมากแล้วค่ะพอผสนแล้วเนื้อหอมไหมอุ้ย,ยพูดได้เหรอแกพูดนิดนึงเ <laughs> <laughs> ปิด <laughs> แผงได้มันแผ่มันมันแบบเยอะแยะแค่ไหนปกติค่ะไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นปกติของพี่มันยังไงแต่ปกติหนูยังไงลูกก็ปกติแหละ ก็มีค่ะก็มีเพราะว่าเหมือนตอนนั้นคือเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นข่าวว่าเราโสดแล้วบังเอิญว่ามันเป็นข่าวว่าโสดเลย้งก็เลยแบบอาจจะมีคนเข้ามาบ้างอ่ะเปนไงในความคิดเรามันปกติยังไงสําหรับเราอ่ะมันคือยังไงเป็นปกติมันเยอะมากมันเยอะมากปกติเหรือว่าจำนวนมันแบบคือด้วยความที่หนุ่มไม่ได้มีช่วงจําไม่ได้เราวว่าตอนโสดเป็นยังไงได้แล้คุณหนุ่มเป็นคน ก็เลยส้สึกว่าเออหรือว่ามันปกติหรือเปล่าเออก็อาจจะปกติมาไม่เงี้พี่ถามปกติของหนูอธิบายพี่เป็นลูกเป็นลูกคนธราเขียนได้อะก็มาเยอาปกติยังไงปกติเลยก็มีไดเล็กมีไดเล็กมีแบบไลฟ์สตอรี่อะไรอย่างเงี้ยเรีไดว่าเขาจีบไลฟ์สตอรี่ก็เขาไลค์แล้วเขาดีเอ็มมาไงไม่อไม่มีประสบการณ์ก่อนหนูจริงจริงอ๋คนในา นอยู so ่ก wow like hmm. ็ม so like Sa ีท in ั้งคู่แหละค่ะแล้วใครแบบว่ามาวินบ้างช่วงนี้ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยไม่คือตอนนี้ไม่พร้อมจริงๆค่ะคิดว่าไม่ถามตัวเองเลยว่าแบบพร้อมไหมก็คือแบบไม่พร้อมอะไรเงี้ยอยากอยู่กับตัวเองจริงๆแล้วจะปฏิเสธเขายังไงบ้างหมายถึงว่าคือเป็นสามารถเป็นพี่เป็นน้องกันได้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติอยู่ในวงการก็เจอการเป็นพี่เป็นน้องกันได้เงย้ยคะแล้ววันนี้ชินไหมกับคำว่าโสดเพราะเหมือนว่าเรา ไม่ค่อยใจสดตอบย้ำนะเราฉ่ำ่ฉ่อไม่ฉ่ำหรอเออจริงๆมัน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 ลำบากเหมือนกับการที่ต้องเป็นสดโดยที่ไม่ต้องมันเป็นความรู้สึกที่ใหม่นะสำหรับที่แอ่างคเดียวนะไม่เคยหนูอะไม่เคยเปิดตัวแล้วเขาเป็นแฟนคนแรกที่แบบมีข่าวด้วยไรเงี้ยเราก็จะไม่ชินกับการที่มีคนเดินเข้ามาถามเราแล้วแบบ โสดแล้วหรอเฮ้ยโอเคเป็นอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ชินว่าแบบทุกคนรู้เรื่องหมดเลยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นจุดที่เราไม่ชินซะมากกว่าแต่ปกติคือไม่เคยโสดก็ดีโสดมาห้างแหละกี่เดือนลืมแล้วจำไม่ได้นนสุดคือปาสามสี่เดือนสี่เดือนนี่นานสุดหรอไม่ไม่ไม่ยังไม่นานที่สุดใครไม่นานอ๋อเป็นว่าใครจะทําคะแนนตอนนี้ก็อย่าเพิ่งใช่ก็นั่นแหละนะโอเคอยากจบ